สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูภูเบศอีกครั้งนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับวันนี้เราอยู่กันในหน่วยที่ 7 กันแล้วนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ในวัฒนธรรมไทยนั่นเองนะครับเป็นอย่างไรเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกเรามาดูที่ตัวชี้วัดก่อนครับตัวชี้วัดในหน่วยนี้บอกว่า เราจะต้องระบุนะครับและบรรยายเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆที่สะท้อนถึงงานทัศนศิลป์ในปัจจุบัน ครับนักเรียนเรามาดูกันที่จุดประสงค์การเรียนรู้กันนะครับมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะครับซึ่งข้อที่ 1 จะบอกว่านักเรียนจะต้องอธิบายวัฒนธรรมที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์ปัจจุบันได้ นะครับข้อที่2นะครับนักเรียนจะต้องสืบค้นนำเสนอทัศนศิลป์ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม ที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์ได้นะครับแล้วก็ข้อที่3นะครับก็คือเห็นความสำคัญนะครับของวัฒนธรรมที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์ในปัจจุบันได้นั่นเอง ต่อมาครับเรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันครับ หน่วยนี้นะครับมีอยู่ 4 เรื่องด้วยกันนะครับซึ่งเรื่องที่ 1 ที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วัฒนธรรมที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์ในปัจจุบันนะครับ ครับนักเรียนครับถ้าพูดถึงวัฒนธรรมที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์ในปัจจุบันนะครับเรามาทำความเข้าใจกับความหมาย2คำนี้ด้วยกันนะครับก็คือความหมายของคำว่าวัฒนธรรมและงานทัศนศิลป์ครับ นักเรียนครับครูมีตัวอย่างรูปภาพให้กับพวกเราได้ชมกันนะครับแล้วนักเรียนช่วยกันสังเกตดูนะครับ ทั้งสองรูปภาพนะครับนักเรียนคิดว่าเป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไรและแสดงถึง ให้เห็นถึงสิ่งใดครับทั้งสองรูปภาพนี้เป็นกิจกรรมที่นักเรียนนั้นน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับเนาะกิจกรรมฝั่งซ้ายก็คือเป็นกิจกรรมของการเล่นน้ำส่วนกิจกรรมฝั่งขวาก็คือเป็นกิจกรรมของการลอยกระทงมีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองกิจกรรมนี้เรียกว่าอะไรครับเรียกว่าประเพณีไทยนะครับที่มีการ สืบทอดกันมานะครับแสดงถึงความเจริญงอกงามนะครับของวัฒนธรรมไทยนะครับและความเจริญรุ่งเรืองอย่างเป็นระเบียบนะครับอะไรที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับเรียกว่าประเพณีนะครับประเพณีและก็กลายเป็นวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนครับเช่นเคยครับมีตัวอย่างรูปภาพให้กับพวกเราได้สังเกตกันเช่นเคยครับ รูปภาพนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เกิดขึ้นเองได้ไหมไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นมนุษย์สร้างขึ้นนะครับเนาะผลงานชิ้นนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเป็นมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ทีนี้นักเรียนคิดว่าผลงานที่มนุษย์สร้างขึ้นชิ้นนี้นะครับสามารถรับรู้ได้อย่างไรนะครับเราจะรับรู้รูปภาพนี้ได้อย่างไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราจะรับรู้ได้นั้นก็ต่อเมื่อเรานั้นจะต้องมองนะครับเพราะฉะนั้นการรับรู้นั้นจะต้องรับรู้ผ่านทางสายตานะครับหรือการมองเห็นของเรานั่นเองนะครับ นักเรียนครับงานศิลปะที่สามารถรับรู้ผ่านทางสายตาของเราหรือการมองเห็นนั้นเราจะเรียกว่างานทัศนศิลป์ไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรมประติมากรรมหรืองานสถาปัตยกรรมก็ตามนะครับเรียกว่างานทัศนศิลป์ทั้งหมดเลยครับผม นักเรียนครับถ้าพูดถึงวัฒนธรรมที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์นะครับครูมีตัวอย่างรูปภาพให้กับพวกเราได้สังเกตกันนะครับ2รูปภาพด้วยกันนะครับ นักเรียนครับเราลองสังเกตดูนะครับจากรูปภาพนี้นักเรียนคิดว่ารูปภาพ2รูปภาพนี้สะท้อนถึงวัฒนธรรมในเรื่องใดครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สะท้อนถึงวัฒนธรรมนะครับการปฏิบัติตนของพุทธศาสนิกชนที่ดีนั้นนะครับตามหลัก ธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาของเรานั่นเองนะครับ เรามาดูภาพต่อมาครับนักเรียนครับภาพนี้2ภาพนี้นักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่า ภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรครับ ประเพณีแห่นาคนะครับก่อนเข้าอุปสมบทนั่นเองนะครับ แล้วก็ภาพข้างล่างนะครับเป็นประเพณีการบวชลูกแก้วนะครับการบวชลูกแก้วนี้ก็คือเป็นประเพณีการบรรพชาสามเณรนั่นแหละครับนะแต่เป็นชื่อเรียกของภาคเหนือนะครับของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นักเรียนครับแล้วจากภาพทั้งสองภาพนี้นะครับนักเรียนคิดว่าสะท้อนถึงวัฒนธรรมใดเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกการบวชนี้คือการอะไรครับทดแทนบุญคุณถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นจะต้องสะท้อนถึงอะไรครับ แน่นอนครับจะต้องเป็นเรื่องของความกตัญญูนะครับซึ่งให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตนนั้นเห็นว่ามีบุญคุณหรือมีพระคุณต่อเรานั่นเองนะครับจนเกิดเป็นประเพณีที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับกลายเป็นวัฒนธรรมขึ้นมานะครับ อยู่คู่กับสังคมไทยของเรานั่นเองครับครับนักเรียนเรามาดูตัวอย่างรูปภาพที่2กันนะครับตัวอย่างรูปภาพนี้นะครับนักเรียนลองช่วยกันสังเกตดูนะครับว่ารูปภาพนี้นะครับเป็นรูปภาพที่มีการสะท้อนถึงวัฒนธรรมในเรื่องใดเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับเป็นการสะท้อนถึง การนับถือพระพุทธศาสนาของเรานะครับซึ่งคนไทยนั้นมีความเชื่อเรื่องของผลของการกระทำนะครับตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะครับให้ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผลงานทัศนศิลป์นะครับที่ เป็นผลงานที่เกี่ยวกับความเชื่อของพระพุทธศาสนานะครับนักเรียนครับรูปภาพนี้นะครับนักเรียนคิดว่ารูปภาพนี้มีชื่อว่าอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับชื่อว่าพระพุทธชินราชนะครับเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดพระศรีมหาธาตุนะครับจังหวัด พิษณุโลกนั่นเอง นะครับแล้วนักเรียนคิดว่าผลงานชิ้นนี้นะครับเป็นผลงานประเภทใดเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นผลงานประเภทประติมากรรมนั่นเอง เยี่ยมมากครับสุดยอดมากครับนักเรียนตอบถูกกันเยอะเลยนะครับ นักเรียนครับมาดูตัวอย่างผลงานทัศนศิลป์ที่เกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาของเรานะครับ ภาพที่2กันครับนักเรียนครับ รูปภาพนี้นะครับเป็นปราสาทหินนะครับนักเรียนคิดว่าปราสาทหินที่เราเห็นนี้มีชื่อว่าอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมีชื่อว่าปราสาทหินพนมรุ้งนั่นเองนะครับซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขานะครับที่เป็นภูเขาไฟนะครับมีการดับสนิทไปแล้วนะครับอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานั่นเองนะครับ นักเรียนครับแล้วนักเรียนคิดว่าผลงานชิ้นนี้นะครับเป็นผลงานประเภทใดเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นผลงานประเภทสถาปัตยกรรมนั่นเองเพราะว่างานสถาปัตยกรรมนั้นเป็นงานเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างทั้งหมดเลยนะครับนักเรียนครับ วัฒนธรรมนอกจากเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับอย่างเช่นตัวอย่าง3รูปนี้นะครับครูมีรูปภาพตัวอย่าง3รูปนี้ให้กับพวกเราได้ชมกันนะครับได้สังเกตดูนะครับนักเรียนคิดว่าทั้ง3รูปนี้นะครับเป็นงานทัศนศิลป์ที่ช่วยสร้างวัฒนธรรมในเรื่องใดเอ่ย ติ๊กตอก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 เยี่ยมมากๆนะครับโอเคมากๆเลยนะครับเป็นเรื่องของวัฒนธรรมของการแต่งกายนั่นเองนะครับซึ่งมีการออกแบบสีสันที่มีความสวยงามนะครับเพิ่มลวดลายต่างๆนะครับให้กับเครื่องแต่งกายของเรากลายเป็นวัฒนธรรมขึ้นมานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับอีก3รูปภาพนี้นะครับนักเรียนครับคิดว่าทั้ง3รูปภาพนะครับช่วยสร้างวัฒนธรรมใดเอ่ยให้กับเรานั่นเองติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้โหตอบถูกกันอีกแล้วนะครับเยี่ยมมากๆนะครับช่วยสร้างในเรื่องของวัฒนธรรมการอยู่อาศัยนั่นเองนะครับซึ่ง งานลักษณะแบบนี้เป็นงานสถาปัตยกรรมนะครับลักษณะของการสร้างบ้านซึ่งวัฒนธรรมของการสร้างบ้านแต่ละเขตพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นภาพฝั่งขวาสุดนะครับก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับภาพตรงกลางนะครับเป็นบ้านนะครับในลักษณะของบ้านยุโรปนั่นเองนะครับส่วนภาพฝั่งซ้ายสุดนะครับเป็นบ้านดินนะครับก็จะเหมาะกับภูมิภาคเขตพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วแต่นะครับว่ามีลักษณะ ของภูมิประเทศแตกต่างกันอย่างไรออกไปนะครับ นักเรียนครับเรามาดูตัวอย่างผลงานนะครับ ผลงานทัศนศิลป์ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่าภาพนี้นะครับแสดงถึงแนวคิดในเรื่องใดอันดับแรกเราไปดูที่รูปภาพกันก่อนเลยนะครับรูปภาพนี้มีรูปเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เกี่ยวกับอะไรครับมีพระพุทธรูป มีคนที่กำลังไหว้พระพุทธรูปถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับ อะไรครับวิถีชีวิตในชนบทนั่นเองนะครับซึ่งวิถีชีวิตในชนบทนะครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะครับที่ศิลปินนั้นได้บันทึกลงในผลงานจิตรกรรมชิ้นนี้นะครับแล้วนักเรียนคิดว่า ศิลปินนั้นมีแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานอย่างไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้โหตอบมากันเยอะมากๆเลยนะครับเยี่ยมมากๆนะครับถูกกันทุกคนเลยนะครับ ใช่แล้วครับนักเรียนศิลปินนะครับมีแนวคิดในการสร้างสรรค์จากความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชนบท ที่มีวิถีชีวิตเรื่องราวศรัทธาและความผูกพันกับประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะครับโดยศิลปินนะครับนำมาเป็นโครงความคิดโครงสร้างรูปทรงให้ดูเรียบง่ายประกอบประสานกันนะครับเพื่อให้แสดงถึงความหมายความเป็นอยู่ในรูปแบบของปัจจุบันนั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างต่อมาครับนักเรียนครับตัวอย่างต่อมาเป็นรูปภาพ เกี่ยวกับอะไรนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับจากภาพนะครับนักเรียนคิดว่าศิลปินนะครับต้องการ จะสื่อถึงแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องใดเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้โหเยี่ยมมากๆเลยนะครับศิลปินนั้นต้องการจะสื่อถึงวิถีชีวิตริมแม่น้ำนั่นเองนะครับเพราะว่ารูปภาพนั้นเราสังเกตนะครับเราจะเห็นว่ามี การสร้างบ้านนะครับริมน้ำแล้วก็ข้างหลังเป็นตึกอาคารบ้านเรือนในรูปแบบใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วนักเรียนคิดว่าศิลปินนะครับมีแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานอย่างไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้โหตอบมากันเยอะมากๆเลยนะครับ ศิลปินนะครับมีแนวคิดในการสร้าง ผลงานทัศนศิลป์นะครับโดยมีแนวคิดเรื่องของ การใช้ชีวิตริมแม่น้ำนะครับมีกระท่อมริมน้ำและตึกใหม่ที่อยู่ระยะไกลออกไปนะครับโดยใช้วิธีการระบายสีที่มีความสดใสตามจินตนาการนะครับเพื่อเชื่อมกับธรรมชาติในอดีตกับสิ่งใหม่นะครับของความเจริญทางวัตถุที่อยู่ร่วมกันนะครับ นี่แหละครับคือผลงานที่ศิลปินนั้นต้องการจะถ่ายทอดนะครับความเป็นอยู่ในอดีตและก็ ความเป็นอยู่ในรูปแบบปัจจุบันนะครับเข้าเชื่อมกันด้วยการใช้สีในรูปแบบที่สีที่มีความสดใสนั่นเองนะครับ เอานะครับนักเรียน ถ้าพูดถึงเรื่องของความเจริญงอกงามและความรุ่งเรืองอย่างมีระเบียบที่อาศัยผลงานทัศนศิลป์ช่วยสนับสนุนเผยแพร่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเช่นปราสาทหินเครื่องแต่งกายบ้านทรงไทยโบสถ์เจดีย์ต่างๆที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์ปัจจุบันครับ หลังจากที่เรานั้นได้เรียนเนื้อหาต่างๆกันไปหมดแล้วนะครับครูมีนะครับคำถามให้กับพวกเราอยู่2คำถามนะครับเป็นช่วงของคำถามพัฒนาการคิดนะครับไปเริ่มกันที่คำถามที่1กันเลยครับ นักเรียนครับงานทัศนศิลป์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทยในปัจจุบัน อย่างไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรครับช่วยสนับสนุนเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะครับอันดีงามให้สืบไปนั่นเอง นะครับเยี่ยมมากๆนะครับโอ้โหเมื่อกี้มีนักเรียนตอบมา 3-4 คนถูกกันทุกคนเลยนะครับสุดยอดมากๆครับผม ไปดูในคำถามต่อไปกันเลยครับ นักเรียนครับถ้าพูดถึงงานทัศนศิลป์ที่ช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะครับนักเรียนคิดว่าได้แก่อะไรบ้างครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้แก่อะไรเอ่ย มีอะไรบ้างครับมีชุดไทยโบสถ์นะครับ บ้านเรือนไทยจิตรกรรมไทยนะครับซึ่งนอกเหนือจากนี้มีไหมมีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ที่ครูสรุปให้พวกเราดูก็คือเป็นส่วนที่นะครับมีการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอย่าง มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนั่นเองโอเคนะครับนักเรียนครับ ถึงช่วงของที่พวกเรานั้นมาช่วยสรุปความรู้ความเข้าใจกันนะครับนักเรียนครับถ้าพูดถึงวัฒนธรรมที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์ในปัจจุบันนักเรียนครับคืออะไรครับก็คือศิลปะที่เกิดจากวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดต่อกันมานะครับมีลักษณะงานที่ประณีตงดงามนะครับเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณีตามความเชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเรามาถึงในช่วงของภาระงานชิ้นงานกันแล้วนะครับวันนี้ครูจะให้นักเรียนนั้นทำอะไรนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับวันนี้นะครับครูจะให้นักเรียนนะครับ ศึกษาค้นคว้านะครับผลงานทัศนศิลป์ที่ช่วยสนับสนุนเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะครับคนละ1ผลงานด้วยกันนะครับแล้วทำอะไรต่อครับแล้วเขียนบรรยายอธิบายเหตุผลนะครับการเผยแพร่ของวัฒนธรรมของผลงานทัศนศิลป์ที่เรานั้นเลือกมานะครับ ตามแบบฟอร์มที่ครูกำหนดให้เลยครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับนักเรียนไปลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันได้เลยครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรานั้นได้ปฏิบัติชิ้นงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนครับเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยครับงานทัศนศิลป์นะครับเป็นผลงานศิลปะที่เกิดจากการรับรู้ผ่านทางสายตาของเรานะครับ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีที่มีความงดงามหลากหลายและก็สะท้อนให้เห็นถึงงานทัศนศิลป์ในปัจจุบันนั่นเองครับ หลังจากที่เรานั้นได้สร้างสรรค์ผลงานเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์ในปัจจุบันกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับออกมานำเสนอนะครับ ให้เพื่อนๆฟังนะครับโดยที่ครูและเพื่อนๆนะครับจะร่วมกันประเมินนะครับว่านักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจ ถูกต้องในเรื่องที่เรานั้นได้เรียนมามากน้อยเพียงใดนะครับและครูกับเพื่อนๆนะครับจะร่วมกันชื่นชมผลงานของเรานะครับพร้อมกับให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานของเราต่อไปในภายภาคหน้านั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปนำเสนอผลงานกันได้เลยครับ เยี่ยมยอดมากๆนะครับนักเรียนซึ่งนักเรียนทุกคนนะครับนำเสนอได้สุดยอดกันทุกคนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูนำตัวอย่างของเพื่อนเรานะครับที่ทำออกมาแล้วเนื้อหาได้ครบมากๆทั้งหมดเลยนะครับและเป็นตัวอย่างที่นักเรียนนั้นควรจะนำไปเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ โอเคนะครับนักเรียนหลังจากที่เรานั้นได้เรียนรู้ถึงเรื่องของวัฒนธรรมที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์ในปัจจุบันกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครูหวังว่านะครับนักเรียนคงจะได้นำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานของนักเรียนต่อไปในภายภาคหน้านะครับและสำคัญที่สุดอย่าให้ความรู้นั้นหยุดอยู่แค่ในห้องเรียนของเราเท่านั้นนะครับนักเรียนยังสามารถนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือคนอื่นๆในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าช่องทาง YouTube ก็ตามนะครับและศิลปะกับครูภูเบศยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับพบกับครูได้ใหม่ในครั้งถัดไปสวัสดีครับ